วันนี้กลุ่มอาชีพ อบจ.ออนทัวร์อยู่กันที่ฟากท่าเมืองงามกลางหุบเขา เราจะพาทุกคนไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลไม้แปรรูปบ้านเสี้ยว ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านเสี้ยว อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นเครือข่ายอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ และที่นี่จะโด่งดังในเรื่องของมะขาม มะขามเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอฟากท่า ในพื้นที่อำเภอฟากท่า จังหวัดอุตรดิตถ์ ถือว่าเป็นแหล่งปลูกมะขามหวานอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียง ชาวบ้านนิยมทำกันมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ส่วนใหญ่จะขายเป็นผลผลิตสด รสชาติหอมหวาน เนื้อกรอบ ฝักสม่ำเสมอสวยโค้งยาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกมลรัตน์เท้าน้อยนะคะ เป็นประธาน กลุ่มผลไม้แปรรูปบ้านเสี้ยวค่ะ กลุ่มของเรานะคะก็ผลิต ผลิตภัณฑ์จากมะขามนะคะเนาะแต่ก่อนเอ่อขอเล่าที่มาของ กลุ่มมะขามของเรานะคะ เราปลูกมะขามมา นานหลายสิบปีค่ะ ซึ่ง การจำหน่ายผลผลิตเราก็จะขึ้นกับพ่อค้าคนกลางนะคะเนาะก็ เราก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเกิดว่าเราแปรรูปเราก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกหลายเท่าตัวนะคะ
ซึ่งเกษตรกรเน้นขายมะขามหวานฝักสด คือพันธุ์สีทอง เขาจะมีลักษณะโค้งๆค่ะ และอีกรูปแบบหนึ่งที่นิยมนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะใช้พันธุ์สีชมพูเหมือนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่เอง ลักษณะจะเป็นทรงตรงๆแบบนี้ ด้วยความที่ผลผลิตมีมาก ถ้าเก็บไว้นานอาจจะขึ้นราหรือว่าเสียหาย ทางกลุ่มก็เลยเกิดความคิดนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลย
ค่ะและทราบมาว่านะคะจากแนวคิดของทางกลุ่มอะค่ะก็เกิดการแปรรูปของผลิตภัณฑ์ผลไม้มะขามใช่ไหมคะอยากทราบว่ามีอะไรบ้างคะเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะเอ่อ ที่ผ่านมานะคะกลุ่มก็จะขายเป็นพวกฝักสดนะคะฝักสดก็จะมีปัญหา
ค่ะ
มากมายไม่ว่ามอดแมงลาอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราแปรรูปจะดีกว่าก็คือมะขามเราจะแบ่งเป็นสามเกรดนะคะเกรด A เราก็จะขายเป็นมะขามธรรมชาติแกะไร้เมล็ดอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเอ่อมะขามเกรด A ของเรา
ก็อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะทานง่ายด้วยนะคะ
ใช่ ทานง่ายค่ะไม่มีเม็ดแล้วค่ะ แล้วก็เป็นมะขามเกรด C นะคะแกะเม็ดแล้วเราก็จะมาแปรรูปเป็น เอ่อมะขามรสบ๊วยมะขามสามรสนะคะ เอ่อ แล้วก็จะมีมะขามเกรดซีนะคะเราก็จะทำมาเป็นมะขามกวนนะคะกวนเสร็จแล้วก็จะทำเป็นไส้พายแล้วก็เป็น พายไส้มะขามแล้วก็เป็นทอฟฟี่มะขามค่ะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่ที่ขายดีมากในปัจจุบันค่ะ
เหมาะที่จะไปเป็นของฝากได้ด้วยนะคะเพราะแพ็กเกจสวยมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็
แล้วก็รสชาติดีด้วย
ค่ะใช่ค่ะถ้าเกิดนำเป็นของฝากก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าค่ะซึ่งของเรานี่ใช้วัตถุดิบเกรด เอ เลยนะคะจ้ะก็จะไม่มีไขมันทรานค่ะเราจะใช้วัตถุดิบ ที่มีคุณภาพค่ะเพื่อ เอ่อลูกค้าที่จะได้บริโภคสินค้าดีๆของกลุ่มของเราค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ บอกเลยนะคะว่ารสชาติหอมนุ่มค่ะกรอบนิดๆไส้ข้างในเนี่ยเป็นส่วนผสมที่เข้ากันได้ดีเลยค่ะแนะนำค่ะว่าต้องมาลองกิน ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี้ยโดยรวมแล้วถือว่าอร่อยค่ะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ
ค่ะก็ ขอฝากช่องทางการติดต่อของกลุ่มเรานะคะคือเข้าไปในเพจ Facebook นะคะ เอ่อเป็นเพจชื่อเพจกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรมะขามหวานธรรมชาตินะคะ หรือว่าจะโทรมาโดยตรงก็ได้นะคะเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด สาม ค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อได้ที่ชุมชนของเรานะคะหนึ่งสองแปดหมู่หนึ่งตำบลบ้านเสี้ยวอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เพียงคุณสั่งเราพร้อมส่งนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยศิริ สุภลักษณ์กินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมสนับสนุนกลุ่มอาชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ให้ดียิ่งขึ้น